ทำหน้าให้เหมือนรูปเนี่ย
ไม่ได้
ทำแล้วมันจะได้
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
อ่ะงั้นมองกล้องจะไม่ได้ หนึ่ง สอง
เช้านี้ฮะเราอยู่ที่ ไร่ยุทธนา ติง
ร้องไห้อะเมื่อคืนร้องไห้
เช้านี้คือกาแฟ
ร้องไห้
น้องไอคิดถึงบ้าน
มาต่างถิ่นก็ร้องไห้
ไม่เคยจากบ้านมาไกลขนาดนี้
โอ้
ป่านนี้ไอ้กล้วยจะอยู่ยังไง
ไข่หนู
ไม่เคยทิ้งมันเลย
ยกกระทะ กระทะซ้อนกระทะ
เสิร์ฟครับ
เช้านี้มีข้าวต้มนะฮะมีข้าวต้ม
ถือ
ข้าวต้มฮอทดอก
ไข่กระทะ
แล้วมีไข่กระทะด้วยฮะมีปลาหมึกกระทะ
โหเมื่อกี้ไข่ออมเล็ต
ช้อนที่ไหนวะ
ไปหมดแล้ว
แล้วก็มีเงาะป่าฮะเงาะป่า
ฝนตกสลาพรมานั่งในนี้เดียวปะ
เงาะป่าใส่ไป จริงจริงจริง
เดี๋ยวไปอาบน้ำลงในคลอง
วันนี้ก็เตรียมอะไรมาได้ไม่เยอะนะฮะ เพราะเช้านี้เรา
อันนี้มาเอานี่ไป
เริ่มข้าวไปตากเอาจะมาโม้
ตากไงก็ไม่แห้งหรอกเชื่อผม
มันจะแห้งยังไง เดี๋ยวตก